ล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวลั่นให้เวลาถึงพรุ่งนี้เที่ยงให้มาสารภาพจากหนักจะเป็นเบา ถ้ากล้าพูดก็ต้องกล้ารับทุกคนฟ้องคุณได้ รวมถึงได้พูดถึงกรณีพูดพาดพิงสาวข้ามเพศ เรื่องสาวข้ามเพศขอไม่เอ่ยชื่อละกัน ย้ำคนเราต้องมีเหตุผลมีหลักการเป็นการทำข้อตกลงและผลประโยชน์ ตนทำงานเต็มที่ ย้อนกลับไปเมื่อปี 61 เอาเด็กในสังกัดกว่า 20 คนไปเดินแบบ แต่ไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกใดๆ ต้องแต่งตัวตามซอกหลืบ ทุกคนทำงานลำบากมาก ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเกิดเป็นหลายครั้งแล้ว ส่วนที่อีกฝ่ายโพสต์ว่ากตัญญูต่อลูกค้าเจ้าตัวโต้กลับว่าอีกฝ่ายจ่ายเงินช้าทวงแล้วทวงอีก จนทำให้ตัวเองเนี่ยเสียโอกาสเข้าตลาดหลักทรัพย์ จนกลายเป็นหนี้ข้ามปี เลยเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ขอตัดขาดไม่ร่วมงานด้วย แต่เงินตรงนี้ได้ครบเพียงแต่ช้าและนานเกินไป โดยคนที่รับเรื่องไว้อ้างว่าเจ้านายไม่มีเวลาเซ็น ย้ำทุกอย่างมีหลักฐานมีสัญญาว่าจ้างชัดเจน โต้กลับที่โพสต์เพราะถ้าเกาะคนดังตนไม่ต้องพูดถึงเขาตนเกาะเรื่องที่เกิดขึ้น ย้อนกลับไป เคยสนับสนุนหญิงข้ามเพศคนนี้ตลอด ถึงขั้นออกปากให้เป็นนักการเมืองเลย แต่รับไม่ได้กับความคิดล่าสุดที่ไปออกรายการ ไม่น่าเชื่อคนที่เราเคยผลักดันจะมีความคิดแบบนี้ ไม่อยากให้ใช้พื้นที่สาธารณะแบบนี้กับใคร รับไม่โกรธเลยที่ถูกโพสต์ด่า แต่ตนเองทำไปเพราะมันคือหน้าที่ของบุคคลที่ต้องทำหน้าที่ Public Speaking และคิดว่าสิ่งที่ตนเองโพสต์ไปไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้หรอก แต่อย่าให้เขาไต่ตอง เพราะทุกคนมีสิทธิส่วนบุคคล ทุกคนผิดพลาดกันได้ ตนมีเหตุผลทุกอย่างชัดเจน ตนจบแล้วคือจบ เจอกันก็ทักทาย แต่ไม่ขอพูดเรื่องงาน ส่วนจะเป็นเพื่อนกันไหมก็ไม่เป็นไร ยืนยันว่าแนวทางแบบนั้นที่แสดงออกตนเองเนี่ยสนับสนุนไม่ได้จริงๆ